3. ปัญญาในการสำรวมแล้วตั้งไว้ดี เป็นภาวนามยญาณ สรุป ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการอบรมจิตให้สงบ และมีสติมั่นคง เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเอง เนื้อหา ปัญญาในการสำรวมแล้วตั้งไว้ดี เป็นภาวนามยญาณ หมายถึง ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา หรือการฝึกอบรมจิตใจให้เกิดความสงบ ตั้งมั่น มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อจิตใจสงบและมีสติ ปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เปรียบเสมือนน้ำที่ใสสะอาด ย่อมสะท้อนภาพได้ชัดเจน ภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่ลึกซึ้งกว่าสุตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การศึกษาเล่าเรียน และจินตามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการคิด การวิเคราะห์ การไตร่ตรอง เพราะเป็นการรู้แจ้งจากภายใน ไม่ใช่แค่การจำหรือการคิดวิเคราะห์ ภาคทฤษฎี สุตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การศึกษาเล่าเรียน จินตามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการคิด การวิเคราะห์ การไตร่ตรอง ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา การฝึกจิตให้สงบ และมีสติ ภาคปฏิบัติ การเจริญสติ ฝึกการมีสติรู้ตัวในทุกขณะ เช่น การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ การทำงานอย่างมีสติ การเจริญสมาธิ ฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่น เป็นหนึ่งเดียว เช่น การทำสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจ การเจริญปัญญา พิจารณาความจริงของโลกและชีวิตตามความเป็นจริง เช่น การพิจารณาความไม่เที่ยง ความทุกข์ ความไม่มีตัวตน